คุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในสังคมออนไลน์นะฮะแล้วก็ข่าวจากสื่อสิ่งพิมพ์บางฉบับก็ได้ลงข่าวนะครับว่าโคเน่โมฮัมเหม็ดศูนย์หน้าชาวไอวอรี่โคสต์ของสโมสร SCG Muangthong United ของเรานั้นไปถูกตำรวจนั้นจับตรวจสารเสพติดนะครับที่ซอยนานานะครับแล้วผลปรากฏว่าฉี่ของโคเน่โมฮัมเหม็ดนั้นเป็นฉี่ม่วงครับมา ก็สร้างความเสียหายให้กับสโมสรและก็ตัวโคเน่เป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้เจอตัวโคเน่โมฮัมเหม็ดนะฮะก็จะไปนำบทสัมภาษณ์มาฝากคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับมีคุณหมอมีแพทย์นะครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับที่ได้ทำการตรวจโคเน่โมฮัมเหม็ดในช่วงเช้าที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผลของการตรวจนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อยู่กับโคเน่นะครับยูรู้ตัวไหมว่ายูดังมากช่วงเนี้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเม็ด
ก็เมื่อวาน ภรรยาคนนี้โทรหาคนนี้เขาบอกให้เขาต้องการให้คนนี้ส่งเงินให้เขา
อ่า
เรา ผมก็
ส่งกลับไอวอรี่โคสต์
ส่งกลับไปอวิคอร์ผมไปกินข้าวกับส่งเงินเสร็จปุ๊บ
อ่า
มีตำรวจเขาก็มาเรียกเราทีนี้เขาตรวจพาสปอร์ต
อ่า อ่า
ผมก็ให้พาสปอร์ตเขาก็ดูเขาบอกว่าโอเคเขาจะไปตรวจฉี่
อืม
เขาก็เลยไปเขาก็ตรวจฉี่มีหลายคนนะ
อ่า
เขาตรวจฉี่เสร็จปุ๊บเขาก็บอกสีม่วง
อืม
คนนี้ก็งงเรื่องนี้คนนี้ก็ไม่เคยรู้ว่าอะไรสีม่วงคืออะไรผมถามเขาคืออะไรเขาบอกว่าถ้าสีม่วงเนี่ยแสดงว่าคุณติดยาอะไรก็ไม่รู้ยาเสพติดอะไรก็ไม่รู้
อืม เออ
เขาคนนี้จับคนนี้ขึ้นรถคนนี้ก็ไปนั่ง เราสักพักเขาก็เรียกคนนี้ลงมาอีกเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตรวจอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วเขาก็ตรวจเสร็จปุ๊บเขาก็บอกไม่มีอะไรเขาก็เลยให้พาสปอร์ตคนนี้เขาบอกให้คนนี้กลับ
เออ แค่นั้น
แค่นี้แหละ
เออ
เราคนนี้ก็มากับอับดุลพอดีอับดุลเขาไม่ได้เอาพาสปอร์ตเขามา
เออ
เราผมก็กลับรถตาม
อับดุลไปโรงพัก
ใช่ก็ไปถึงโรงพักคนนี้เป็นคนที่เสีย4,000ให้อับดุล
อ่า
เขาก็เลยปล่อยอับดุลผมก็ กลับบ้านเราผมมาถึงบ้านมีคนโทรหาบอกว่าคนนี้ติดยาคนนี้งงอ่ะ
ทุก เออ
บุหรี่ก็ไม่สูบเหล้าก็ไม่กินกาแฟก็ไม่กิน เขามาพูดว่าคนนี้กิน คนนี้ติดยาคนนี้ก็งงเหมือนกัน
เออ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออไม่ยุติ
งงแล้วเนี่ย
เสียใจนะ
เสียใจมากเสียใจที่สุดเลยผมมาอยู่เมืองไทยหลายปีผมไม่เคยมีข่าวแบบนี้มาก่อน
เออ
เรามาโดนแบบนี้ มี
ปกติซอยนานาเนี่ยไปประจำอยู่แล้ว
ปกติผมไปสวนนานาปกติ
เพราะว่า ตัดผมกินข้าว
ไปตัดผมไปกินข้าวเวลาโอนเงิน
โอนเงิน มันต้องที่นั่นเพราะมันมีเป็นแหล่งของคนแอฟริกันอยู่เยอะ
ใช่ ใช่แล้วที่นู่นเขาปิด4 ทุ่ม
อ่า
เราเวลาเราซ้อมเสร็จเนี่ย ที่อ่างเนี่ยเขาปิดหมด
อ่า
เราไปส่งที่นู่นก็มีข้าวกิน
อ่า ใช่
มีอาหารแอฟริกากินก็ไปเจอกับเพื่อนๆไปตัดผมอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
ปกติผมไปนู่นทุกคืนอ่ะ
อ่าแล้วพอไปตรวจเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมล่ะก็ยอมให้ตรวจแต่โดยดี
ผมก็ใช่ผมก็ โอเคผมรู้ตัวว่าผมรู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ได้ไปตรวจวันนี้ก็ไป
อืม อืม อ่า
ไม่มีอะไรผมก็
แล้ว วันนี้ไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ใช่ ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วถ้าเขาอยากให้ผมไปตรวจที่ไหนก็ได้ผมพร้อมที่จะไปตรวจ
คือตรวจออกมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพคุณหมอก็บอกว่าไม่มีสารเสพติดเลย
ผมไม่รู้ยาเสพติดคืออะไรผมไม่รู้จริง
เออ เออฮะ แต่ก็รู้สึกเสียใจนะเพราะเราอยู่เมืองไทยมาเกือบจะ10 ปีนะเราไม่เคยมีประวัติเสียเลยอ่ะ
ๆใช่ครับ ไม่เคยมีเลย
เออแล้วอยู่ดีๆพี่ๆสื่อมวลชนไปลงข่าวแบบนั้นน่ะ
ไปลงข่าว
เออ
รถที่นี่เวลาโดนถ้าฉี่เป็นสีม่วงเนี่ยปกติเขาจับเพราะว่าเขาปล่อยตัว
อืม ก็ถ้าฉีดเป็นสีม่วงเขาก็คงไม่ปล่อยอ่ะ <laughs> เขาคงลงบันทึกประจำวันว่าคุณมีสารเสพติดแต่นี่ปล่อยใช่ไหม
ผมเป็นคนที่ไปรับอับดุลที่สน
เออ เพราะว่าเขาปล่อยแล้วก็ขับรถตามอับดุลไปโรงพักเอง
ใช่ ผมเป็นคนขับรถตามอับดุล
เออ เออเพื่อไปช่วยอับดุลไปจ่ายตังค่าปรับในเรื่องของวีซ่าหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ วีซ่าของอับดุลเพราะว่าผมเป็นคนที่ชวนอับดุลไปสุขุมวิท
เออ อ่า
ตอนแรกเขาไม่ไปผมบอกโอเคไปส่งเงินอะไรเนี่ยก็ไป
อืม เออก็เลยไปช่วยเพื่อน
ใช่ครับ
กลับกลายเป็นว่าโคเน่ ติดคุกขึ้นรถตำรวจเพราะว่ามีสารเสพติดอยู่โรงพัก <laughs> ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่แล้วผิดคนแล้วไม่ใช่คนนี้นี่ครับผมไม่ได้
เออ
ไปที่โรงพักกับรถตำรวจคนนี้ขับรถไปเอง
เออถ้าเกิดใครรู้จักโคเน่ดีช่วงเวลาที่ผ่านมาในเมืองไทยไม่เคยมีเรื่องราวแบบนี้และทุกคนก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าโคเน่
ไม่เคยมี เราไปตามใกล้ก็ได้สโมสรที่คนนี้เคยเล่นมาเนี่ยไปตามใกล้ก็ได้
เออ นะ อย่างน้อยก็ผลตรวจจากโรงพยาบาลกรุงเทพก็แจ้งแล้วว่าอยู่ไม่มีสารเสพติดเลย ก็อยากจะชี้แจงพี่ๆสื่อมวลชนนะ แล้วก็ฝากบอกแฟนคลับเมืองทองของเราว่าสบายใจได้
ใช่ครับผมอยากจะฝากเขาด้วยว่าสบายใจได้
เออ
ผมอยากให้เขาเชื่อคนนี้คนนี้เป็น
อืม
ไม่ใช่พวกนั้นที่ทำเล่นยาคนนี้ไม่ใช่ละ
อืม
อยากให้เขาสบายใจได้ละคนนี้
นะ เนี่ยแอลกอฮอล์ก็ไม่กินกาแฟก็ไม่กิน
แอลกอฮอล์ไม่กินกาแฟก็ไม่กินเลย
<laughs> อะไรก็ไม่กินเลยที่เป็นสิ่งเสพติด
อะไรก็ไม่ทำ
<laughs> นั้นมีสีม่วงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวให้โคเน่ด้วยนะ
ครับ
ครับผมตอนนี้เสียใจยังแย่เลยนะเมื่อกี้เห็นบอกว่าเหมือนยังฝันอยู่เลย
แย่มาก มันผมยังไม่ตื่นผมว่านะ
จากกรณีของโคเน่โมฮัมเหม็ดนะฮะรุ่งเช้านะครับทางสโมสรก็ได้พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพเป็นไงบ้างครับผลครับคุณหมอหนุ่ม
ครับจากเมื่อเช้านะครับผมเราได้ทำการตรวจปัสสาวะของคุณโคเน่นะครับผมก็เราตรวจสารเสพติดไป 5 อย่างนะครับผมประกอบไปด้วยโคเคน
อืม
มอร์ฟีน ยานอนหลับ แอมเฟตามีน แล้วก็ กัญชานะครับผม
ครับ
ก็ผลจากการตรวจคัดกรองของแลบที่โรงพยาบาลเนี่ย ปรากฏว่าเป็นผลลบนะครับผม
ก็คือ
ซึ่งแปลความว่า ในช่วงประมาณระยะเวลาไม่เกิน 4 วันมานี้นะครับผม คุณโคเน่เนี่ยไม่ได้รับสาร เหล่านี้เข้าไปในร่างกายครับผม
ครับ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มโคเน่ถูกตำรวจที่โรงพยาบาลที่นานาครับว่ามีสารเสพติดในร่างกายเป็นสีม่วงอะครับอาจจะเกิดจากยาอย่างอื่นได้ไหมฮะ
พูดถึงว่าถ้าผลเป็นคือตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยผมเท่าที่ผมทราบข่าวเนี่ยก็จะมีการตรวจมีอยู่2แบบก็คือเป็นแบบcolor test ก็คือเป็นปัสสาวะหยดสารไปในปัสสาวะแล้วผลถ้าเกิดว่ามีสารประเภทของกลุ่มพิวรีนซึ่งจะให้ผลสีม่วงถ้าเกิดว่ามีสารกลุ่มนี้อยู่ซึ่งสารเหล่านี้โอเคมีในยาบ้ามีในยากลุ่มพวกยาคัดจมูกยาแก้คัดจมูกแล้วก็ยาพวกลดความอ้วนบางประเภทนะครับ
อืม
ก็เป็นไปได้ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณโคเน่ได้รับประทานยาเหล่านี้ไปก็จะมีการตรวจออกมาเป็นสีม่วงได้นะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นการคัดกรองที่ไม่เฉพาะเจาะจงมากนักครับผม
ซึ่งจากที่พูดคุยกับโคเน่คงไม่มีพวกนี้ใช่ไหมโคเน่ ยาแก้คัดจมูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติแล้วทางโรงพยาบาลกรุงเทพก็จะดูแลนักเตะเมืองทองของเราอย่างเข้มงวดอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างเช่นคุณหมอหนุ่มนี้ก็มาประจำมาเช็คมาตรวจอาการและมีให้แนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็คือ เวลานักกีฬาของเราถ้าจะรับประทานยาตัวใดต้องรายงานให้เราทราบทุกครั้งที่จะมียาเข้าไปในร่างกายนะครับ
อืม อืมฮึครับผมแล้วมีวิธีการแนะนำนักกีฬาส่วนใหญ่ไหมฮะที่จะเจอแบบอย่างโคเน่บ้างฮะอย่างเช่นบางทีสารช่วยกล้ามเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เขามีสีม่วงหรือเปล่าครับ
คือโดยส่วนใหญ่สารอาหารที่เป็นสารบำรุงกล้ามเนื้อเนี่ยก็ไม่มีผลต่อ
อืม
การตรวจปัสสาวะนะครับผม
ครับ
แต่ถ้าเพื่อความถูกต้องและชัดเจนเนี่ยก็ควรจะ บอกกับคุณตำรวจอีกทีนึงหรือว่าพกยาเหล่านั้นไปด้วยนะครับว่าโอเค
อืม
คุณมีการใช้ยาประเภทนี้อยู่เพื่อจะได้เป็นหลักฐานให้กับทางตำรวจเพื่อที่ตำรวจจะได้ไปประกอบในการยืนยันอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
ที่การตรวจครั้งแรกว่าเป็นสีม่วงเนี้ยเขาต้องไปเข้าแลบอีกทีหนึ่งว่าสีม่วงนี้ตกลงเป็นแอมเฟตามีนหรือเป็นจากยาตัวอื่นครับผม
อืม ครับแต่ทางผลตรวจของทางโรงพยาบาลกรุงเทพยืนยันได้ว่า4 วันที่ผ่านมาไม่มีสารเสพติดในร่างกายโคเน่เลย
ครับจากที่ detect จากผลแลบก็อ่านว่าเป็นอย่างนั้นครับผม
ครับผมแฟนคลับของเราสบายใจได้
ก็ต้องฝากสาวกกิเลนผยองของเรานะครับว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันในเรื่องของ ฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้มีการแข่งขันเพียงแค่ นักเตะหรือการบริหารทีมเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนี้มันยังมีการแข่งขันกันในเรื่องของสื่อสารมวลชนนะฮะก็อยากให้สาวกกิเลนผยองของเราเลือกรับสื่อที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับทีมนะครับ แล้วก็รอฟังคำชี้แจงจากสโมสรเมืองทองของเราเท่านั้นนะฮะ แล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับว่าสื่อไหนเป็นสื่อที่ถูกต้อง แล้วก็สื่อไหนที่เป็นสื่อที่คอยสนับสนุนฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงครับ
เห็นบอกว่ามีเรื่องซวยอีกฮะระหว่างที่ตรวจเสร็จกลับจากโรงพักถูกเป่าแอลกอฮอล์
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไปเจอตำรวจอีกรอบหนึ่งเขาก็ตรวจ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ผมก็เป่าให้เขาบอกโอเคให้ไปเลย
เขาไม่มีอะไร
เขาไม่มีอะไร
คนอะไรจะซวยขนาดนี้
โอ้วันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต่อไปไม่ไปไหนแล้วมั้งเนี่ย
ต่อไปผมไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นมาอีกเลยพอแล้วแค่นี้ก็แย่แล้ว
เออ